โอ้พูดแล้วไปห่มพูดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเนาะ
เออ
นั่งขาจงขาจง
<laughs>
น้ำก็ได้ น้ำบาดาล เป็นหยุ่มเอาอยู่กลางบ้านพุ่นละวะ
น้องสะใภ้ทั้งน้องหลาน้อยนี่เนาะ แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าอันเจ้าเอาอันน้องเราได้อิ่มบ่อิ่มก็อย่าว่าได้
บ่ได้หลายเนาะ โอ้ยซ้ำห้องของพอแล้วนี่
ตามงบนี่แหละค่อยกะ
โอ้ยมันเลยเวลากินแล้วมันสิ อันนั้นอยู่บ่นี่
60,000 กีบ
คัก
พี่น้องเนาะจบจาก มาแต่ พบเจอทางน้องออนเนาะอยู่บ้านน้องน้ำ กำลังมาบ้านหัวรัว ครอบครัวก็โอ้ยเนาะบ้านเฮือนซานแล้วก็ มีเรื่องมีราวพี่น้องเนาะ หนึ่งไรก็ให้เพิ่นเคลียร์กันเองเนาะเฮาก็มาอยู่บ้านสมูนบัดนี้พี่น้องเนาะอยู่ บ้านเฮือนซานของทาง ตะลองเนาะกันสิเว้ากับตะลองของทางพ่อน้องลาน้อยเมื่อวานนี้เราก็เล่าให้ฟังอยู่ว่าวันอาทิตย์ใกล้จะมาฮอดมาถึงนี่ก็ ผูกข้อต่อแขนสำหรับทางลูกชายเนาะลูกชายเรามาเอา กับน้องวายนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่บ้านสมูนเนาะ มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเนาะพอดีมีทั้งบ่บุญแล้วก็ทั้ง บ่เพิ่ง เลยมาเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้องเนาะลูกชายละ โอ้โห เพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่ก็ได้ซื้อกับข้าวได้มากินอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกัน พื้นชานเราก็เนาะยังคือเก่าเนาะ
เก้าเชียงเลย้
โอ ยสัตว์
แซมเล็กหน่อย
ซ่อมแซมต่อเติมเล็กๆน้อยๆเนาะ
มันปองไงแล้วหรอวะ จะลงปองได้หรอวะ
ลมเนาะ เอาเดี๋ยวจังพูดคุยเบิ่งน้ำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานี่แหละซื้อกับข้าวมา กินอยู่นี่แหละบัดนี้เนาะหิวข้าวว่าซั่น 11 โมงเลยข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินอยู่แต่ละคู่แต่ละคน บ่หลายหรอกพี่น้องเนาะปัจจัยแห้งแหละซื้อมาอยู่ชุดน้อยหนึง 50,000 กีบอิ่มบ่อิ่มก็จังว่ากัน เอาตามงบตามประมาณนั่นแหละ โอ้โห อากาศเนาะร้อนอ้าวแห้งมื้อนี้กะ บ่ไหว แสบบีบีเลยมื้อนี้กะ โอ้ เป็นไดนี่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
โอ้เจ้าสบายดีเจ้าโอ้โต
เอาอยู่ดีมีแห้งเนาะ
หน้าตีตาสีแดงจน ตาโปกตลอดเลย
<laughs> เพราะอากาศมันร้อนเนาะ
โอ้ยรอดตายแล้วข่อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ฮะ
รอดตายแล้วบาทนี่
ตามงบได้
พอดี12โมงเป๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
12 โมงพอดีเลย
2โมงเป๊ะพอดีเลย
อ๋อ
มาทันเวลาพอดีพี่น้องเอ้ยน้องบ่าวเสียงก็ได้
ข้าวเที่ยงเอ้ยบ่แม่น
ข่อยแล้วไปหมุนพู้นแหละ
ข้าวเที่ยงข้าวเช้า
ทางน้องแช่เพิ่นกำลัง ไงกุ้มกุ้มอยู่เนาะ
โอ้มาเจอไม่ห้างมันนี่กันเนาะ
ไม่ฮะ คือว่าเฮือนน้องแช่นี่ อยู่นำกันเดี๋ยวนี้นี่ สามห้างเลย อยู่นำกันเดี๋ยวนี้
เอ้าคือว่าอยู่นำกันสามห้าง
เอ้าแม่เรากับแม่ตู้เรากับแม่ห้างน้องแช่กับ แม่ห้างเอื้อยเรามาอยู่นำอีกแม่ห้าง
เอามีเอ้ยมาอยู่น้ำอีกบ่
แม่นล่าสุดเอื้อยเรามาอยู่นำเพราะว่า
เอ้ยอยู่บ้านได้นะ
เอ้าผู้ที่เรามีหลานแฝดสองคนแบบผัวบ่มีอะก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่เข้าไปในนี่บ่
ลูกชาย ไรนี้ว่าซั่นเนาะ
โอ้ลูกชายอะไรนี่
เพราะว่าเรา
โอ้ยลูกชาย
ผัวเราเสียชีวิตไปเลย
มาทรพีแท้ ลูกชายอะไรลูกแม่นี่
จังว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถามว่าลูกชายอะไรนี้ว่าซั่นโอ้ยคือว่าแนวนี้เนาะ ลูกชายลูกไผ่ว่าซั่น
เท่ากับตอนนี้อยู่เฮือนน้องแช่นี่สามห้าง
35
คันสิว่าก็ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้าง
<laughs> สาธุ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
เฮ้ย
เอาไรเคลียร์เราได้พื้นที่เช้า
บ่นี่ก็บ่
เป็นละพี่น้องไอ้บาทนี่
มาพี่ก็ได้
นี่ได้เตียงนี่เนาะ
นี่แหละเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยเอาสบายดีไอ้เด้อ โดยได้ยินข่าวว่าสิได้มีงานจัด งานผูกคอต่อแขนเนาะ เอาทางน้องวายสบายดีล่ะเด้อ
สบายดี
มาตามเข่าใช่บ่
โดย
เอาเคลียร์พื้นที่ก่อนเอาลุยเอา
เอาตั้งนั่น
แท้ตั้งนะพี่มาเอาพี่ดีกว่า
เตียงนะ
เตียง
ลุมบ่
โอ้เนาะเฮือนเรากันเนาะ
เพิ่นให้เอาบ่ คักๆๆเอา
โอ้คืออยู่นี่เนาะ ใช้ทางไหน เบิ่งเด้อหัวห่างเด้อค่อยๆเด้อ โอ้พุ่นละเอาไปห่มพุ่นละเนาะ
เดี๋ยวเนาะ นั่งขาจงขาจง
<laughs> เอาพุ่นละ
แบบนี้
คือ โอ้ คักๆแบบนี้เนาะ
นั่งก็ได้นอนก็ดีได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้
คักๆๆ
กกไม้อันลำไยก็เย็นคักซ้ำเนาะ
ไอ้ดอกเงินเพิ่นมีอันห่มไม้ลายเนาะ
เนอะ
น้ำเรากับใกล้ครับพี่น้องเอ้ย
เขากินน้ำน้ำกันเลยเนาะ
งานแต่งกับพ่อแห้ง ที่ได้น้ำก็ได้ น้ำบาดาล เป็นหยุ่มเอาอยู่กลางบ้านพุ่นละวะ
น้องสะใภ้ทั้งน้องหลาน้อยนี่เนาะ แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าอันเจ้าเอาอันน้องเราเด้เนาะ
อายเขา
อ้ายบ่ อ้ายลูกพี่ลูกน้องบ่
ต้องห้องอ้าได้สะเนาะ
อาบ่ซะ
น้ำล้างมือบ่
แต่น้อยเป็นน้องสะใภ้
ล้างบ่ได้ดอกไฟ
น้องสะใภ้เนาะ เอาเดี๋ยวซุมเจ้า
โดย
โอเคเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวขอย่างมา
อย่า ล้างอะไรเด้น้ำมันเอามาไกลเด้ ขอบใจได้บ่เชียง
โดย
เดี๋ยวขอกินถ่ายเด้อ
ว่าดอก <laughs> อายุมีห่มมีเนาะห่มกบลำไยนี่ คักอยู่ โอ้ โหได้ดอกเฮือนกันเนาะ โอ้ไล่เลยเนาะนี่ แค่เนาะ บ่ได้หลายเลยอิ่มบ่อิ่มก็อย่าว่าได้
โอ้ยซำห้องของพอแล้วนี่
ตามงบนี่แหละค่อยกัน
โอ้ยมันเลยเวลากินแล้วมันสิ จะน่าอยู่บ่นี่
60,000 กีบ
คัก
กินน้ำหลายๆและเห็ดนี่ได้ใช่
น้องหลานมีถ้วยบ่ลูก ถ้วยมีบ่
ใส่ถุงแล้วนะ
ฮะ ว่าเอามันมาถ้วยมาแล้วก็เอาถุงห้องก็ได้นะ
จักแล้ว
เบิ่ง เก่าแล้วต้องกันไปใส่นี่เนาะ
เอา ดิด
ฉีกเอาแล้วนะ <laughs> ฮะ ได้มั้ง
ได้อยู่จ้ะ
เอาอันนึงก็ได้ลูก
เราเอาหนึ่งก็ได้เนาะ
ถ้วยเอาหนึ่งมีบ่
เอาหนึ่งก็ได้
มันเนี่ยนะ
เลย
โอ้
โอ้ขอบเจอขอบเจอลูกขอบเจอ ขอบเจอละลาย
ทางน้องสละน้อยมากนะ ปัดปาดมากพี่น้องเลย เด้อจะโดยเด้อ
จะโรย เนาะเอา มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังอันนี้ โอ้นี่เสาเฮือนไผซะนี่ โอ้สบายดีเด้อ สบายดี โอ้ยปลดหมวกแน่บ่เห็นนี่ปลดหมวกแน่
โดย
บ่ได้พ่อจะหึงนี่ได้เนาะ โอ้เอาสบายดี โอ้เด้อนี่เนาะ อันนี้พัดเนาะ พัดแล้วก็ตำบ่
พัดขาชี
เอาไปสีเอาเนาะ
ตำก็บ่ไหวและลาย
หลายเด้เนาะ จักสอบก็
สองบ่มีข้าวดิ
สองสอบ
มันมีข้าวก็ลายเอ้ย สามสี่เป่าและคันมีข้าว บ่มีข้าว
สองสอบเนาะเพื่อสีมาก็สิได้อยู่สอบนึงเนาะ ก็สิพออยู่บ่นี่
บ่พอแล้ว
พออยู่บ่คนเพิ่นมานี่
บ่พอ
เพราะว่าทางฝ่ายซ้ายก็ว่ามาจัดอยู่พี่บ่เลยบ่แม่นบ่
คือข้าวก็มีเงินก็เงินก็บ่มี
โอ้ยเนาะเอาพัดเนาะ ใช้ลูกสาวเด้ซะ อยู่ไส โอ้โห
ไปเด้อ
ฝรั่งน้อย
ฝรั่งดำฝรั่งดำ
<laughs> ເອົາ ໂອ້ຍ ເອົາ ພັດ ພັດ ພັດເນາະ.
ຈຸດ
<laughs> ເອົາ ສະຫຼຸບແລ້ວນີ້ ມື້ໃດກໍນ້ອງ ມື້ຜູກຄໍຕໍ່ແຂນເຈົ້າ?
ວັນທິດ.
ວັນທິດ.
ໂດຍ.
ວັນທິດຊິມານີ້ບໍ່?
ໂດຍ ທິດມານີ້ເລີຍ.
ຕອນເຊົ້າບໍ່ ຄືຕອນແລງ?
ຕອນແລງແຫຼະ.
ເອົ້າ
ປະມານ 9 ໂມງ 10 ໂມງນັ້ນແຫຼະ.
ຕອນເຊົ້ານີ້ບໍ່?
ໂດຍ ເຂົາມາຢູ່ນີ້.
ອໍ ຄົນນີ້ຫາເບິດບ້ານເດ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ອັນນ່າ ທາງຝ່າຍເຈົ້າບ່າວກໍມາຈັດຢູ່ພີ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຈັດຢູ່ພຸ້ນອີກຕ່າງຫາກເນາະ.
ໂດຍ.
ມາລວມຢູ່ພີ້ເບິດເລີຍ. ໂດຍ. ດີແລ້ວເນາະ ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກໍຈັ່ງ ຄັນວ່າເປືອງກໍເປືອງຢູ່ນີ້ເນາະ. <laughs> ກຳລັງກະກຽມເນາະ. ມື້ນີ້ກໍວັນຈັນເນາະ ອີກຫຼາຍມື້ຢູ່ດອກເນາະ ກະກຽມໄວ້. ເຂົ້າກໍເນາະ ມີດໃຫຍ່ນີ້ເນາະ.
ນ້ຳຕາເຈົ້າອັນນົມແມ່
ຊ່ອຍກັນເນາະ ນີ້ນ້ອງສາວມາຊ່ອຍ ພັດເຂົ້າພັດນ້ຳ. ຈະມາລົດຫຍັງຊະເຈົ້າ?
ມາລົດຈັກ.
ມາລົດຈັກບໍ່? ອໍ ໂອ້ ມືແຂງແລ້ວດຽວນີ້ເນາະ.
ຫຼານເຮົາ.
ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂັບບໍ່? ໂອ້ຍ ນຶກວ່າຂັບເອງນະນະ.
ບໍ່ກ້າ.
ແມ່ນແຫຼະ ມັນທາງໃຫຍ່ຊ່ຳເນາະ.
ຍັງບໍ່ເປັນເນາະ ບໍ່ກ້າ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ. <laughs> ເນາະ ເຄິ່ງຄັກເດນີ້ ຮ້ອນຄັກເດ. ອັນນີ້ເສົາໃຜຊະເອື້ອຍນີ້? ເສົາເຮືອນເຈົ້າບໍ່? ເສົາເຮືອນເຈົ້າບໍ່? ເອົາ
ເຮືອນໝູ່.
ນຶກວ່າເສົາເຮືອນເຈົ້າຊິດອກ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ. ເອົາເງິນຢູ່ໃສລະຊິຊື້ນີ້?
ຮະ?
ເຂົ້າກິນ ເບິ່ງເຂົ້າກິນກໍຍັງບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ເນາະ.
ຕາຍເລີຍ. ໄດ້ຈັ່ງໃດກິນສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາເງິນຊື້ເຂົ້າເນາະ. ເອົາເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນພັດເຂົ້າກ່ອນ ມາເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ. ອັນນີ້ທາງໃຜສາທາງນີ້ນະ ພາຍເຈົ້າບ່າວບໍ່?
ແມ່ນ.
ນ້ອງເຈົ້າບໍ່? ນ້ອງແຕ່ ຮະ?
ຫຼານເຮົາ.
ຫຼານຢູ່ໃສອີກ?
ເອົ້າ ກໍລູກນາແວນໃນບ້ານຕາແຮ ລູກເອື້ອຍແບດເດ້.
ທີ່ຢູ່ບ້ານໃນຫັ້ນບໍ່?
ບ້ານຕາແຮ. ເດີ ຢູ່ບ້ານຕາແຮ.
ອໍ
ນີ້ຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ຕຳເຮົາແລ້ວ.
ຕອນນີ້ມາຢູ່ນຳເຈົ້າແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ເອື້ອຍແບດເຮົາຢູ່ນຳເຮົາແລ້ວ.
ເຈົ້າກັນຢູ່ນຳກັນຕອນນີ້ນັ້ນ ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເນາະ. ສາມຄອບຄົວເນາະ. ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ຫ້າງສາມ ເອົາງ່າຍໆຊະເນາະ.
เอาเนาะอันนี้ก็หลานมาอยู่นำ ช่วยเวียกช่วยงาน เอาขนาดเนาะ มาเบิ่งมื้อนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไหวเด้นี่เนาะท้องห้องได้ โอ้ยเนาะ ได้เด้พี่น้องเอ้ย
กินถ่าบ่คือถ่ากินได้เนาะ เออพี่น้องเออ
เดี๋ยวเลยเอาเบิ่งขอยืมอันนี้ก่อนสักแป๊บนึง
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเลยนี่เนาะมานั่งอยู่นี่นี่
มากินข้าว ช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย
จ้ำนะบ่ จ้ำนะบ่
ลืมครับ
หายครั้งแรกจ้ำแม่ ไปน้ำขามาน้ำแข็งแล้วเฮ้ยเนาะ เนาะ
โอ้ย
บ้านไกลเฮือนอันนี้เนาะคือเพิ่นเว้าหั่นแหละ
เฮือน ทางพ่อน้องวายเนาะทางเอื้อยน้องแซ่ หมอช่วงทางเลยเด้อ แห้งเลย
อยู่ดีมีแห้งเนี่ยเนาะ
ผมสะดวกครับ
เอาโอเคเนาะเดี๋ยวสต็อปไงแมงวันนะแต่โคบอยู่
อันนี้คือลาเด้
เฮ้ยคือลายนะ
บ่เชียงมาละกินอยู่ได้บ่เชียง
เอาเลย
เอามาจนค่อยมามั่มเลยเด้
เช่นน้ำไปใช้นี่นะ
น้ำค่อยนี่เย็นรถ
มาดื่มเลยเด้อ
เอาไว้ละ กินข้าวบ่เที่ยงอ่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
โอ้ลบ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย เบิ่งอ้อมสิเกะกะเจ้า เข้าถ้วยเข้าตาพี่
โอ้ยเอา โอ้เราก็เอาหากระโตกเข่าน้ำให้จับดีนี่เนาะ หากี่ดอนี่
ย่านแต่สังกะสีแล้วลมแห้ง
เนาะเอาเป็นว่าอันนี้ก็ล้างมือเลยเดี๋ยวไปเอามาใหม่กัน
พวกคนลมแห้งนี่เพื่อนเรานี่เนาะมันคือแบบอยู่นอกในจังน้อยนี่ข่อยว่า
ลมมายามใดเนี่ยเราพาลูกพาเต้าหัวแล้วออกเดือนเดือน
มาเด้ออ้ายเด้อ
มามา
ข้าวเช้าข้าวเช้า
เด้อไว้ล้างมือเด้อเด้อ
ข้าวเช้านำกัน
เฮ้ยเพื่อ
ใช่นะ
ยังไปชื่อว่าสนามจ้ะ
ซื้อน้ำบ่
น้ำได้
บ้านสมูนเนาะ
ยัง
มาเด้ออ้ายข้าวไหม
กินเบิดก่อน กินตัวนี้เบิดกันกินตัวนี้ สอบละ300,000แล้วคือ
ข้าวบ่
ข้าวเปลือก
ชื่อข้าวเปลือกนะสอบ 300,000 ป้า
320,000 สามสอบแล้วมาพัดเหลือถึงสองสอบ เหลือเป็นเขารีบเขาปลายไปเลย
ใกล้กินเนาะ
เพื่อไปซื้อออกอีกเนาะ จะอยู่ประมาณต่อไป
ประมาณนั่นแหละ มันสอบพาย เขาให้เนาะ
อ่า
มันบ่คือเขานา
อืม
คนเขาหน้านี่สิเรื่องนึงหน่อยเนาะ
แม่นอยู่
ก็เตรียมผูกคอต่อแขนเนาะเดือน6เนาะคันบ้านเฮากันเนาะ
อ่า
ลงให้ลงหน้า
คอยฮักฮู้บางที่ได้ว่า เราเป็นลูกไผ่พอของน้องหลาน้อยนะ
อืม แล้วเราบอกคนเมื่อวานเนี่ย
อ่า
ไปเห็นของน้ำมันแล้ว
อืม
ว่า วันอาทิตย์นี่ก็อาจจะได้หยุดเด้อเราอ่ะ
อืม
เอ้าหยุดหยังถึง ผูกแขน ลูกชายเราอ่ะ
อืม
เอ้า
อืม
กำลังวายเนี่ยเราอ่ะ กำลังวายลูกชายเอ้า
ลูกชาย25 ปีเนาะผัว หรือว่าผู้ใหญ่เติบอยู่เนาะ
ถือว่าอายุหลายสิก็คักอยู่
อืม
ความรับผิดชอบเนาะเพิ่นว่า หลักผู้ใหญ่เพราะน้องเพิ่นนี่เท่าไรนี่น้องวาย
16
16 ปีเนาะ
อืม
16 ปี จำเอาเด้อ
เบิดแล้วเนาะ
เบิดละ
คือหลายพวกเมื่อกี้พี่น้อง
จำเอา
พาแต่ว่าเชียงไปเบิ่ง พาทำให้พี่น้องเบิ่ง เปิดมาทางเรา
ใครอยู่มานี่มันสัญญาณมีอยู่เนาะ
นั่น โอ้เจ้าเจ้า
สัญญาณแห้งได้
โอ้
อืม
เจอ
อืม
ขอบเจอ เดินทางมื้อใดเจ้า
นี่ละ
เมื่อมื้อนี้บ่
ประมาณช่วง บ่ายๆว่าถ่ายลุงไปถ่ายเคสนะก่อนว่า มาแล้วก็เลาะลงเมื่อแล้วบัดนี้
โอ้เดินทางช่วงอากาศร้อนช่ำเนาะ
อืม
ลายเด้นี่ ต้องจอดพักผ่อนนำเด้
นั่นแล้ว ทางเบิ่งลุงกันยังสิแว คอยเก็บงานเมื่อแล้วบ่แม่นสิยิงตรงอย่างเดียวหรอก
อากาศมันร้อนซินี่เดินทางแบบเช่นนี้โอ้ บ่ไหวเด้
ยังสิแวไปบ้านวังควายอยู่ หาน้องสร้อยพี่น้องเนาะ
โอ้น้องสอยเนาะ
ทาง พอบรรทงเพิ่นฝากขึ้นมาตั้งแต่ ที่เข้า2 ทิศ3 ทิศแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปหารอบก่อนเราไปอยู่เฮือนเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกบ่จักบ่
พอบุญส่งหาเพิ่นอยู่ว่าน้องสร้อยอยู่เฮือนเด้อว่าซั่น เด้อว่าประมาณบ่าย 2บ่บุญสิเข้าไปหา <laughs> เข้าไปแล้วบ่อยู่เฮือนซ้ำมันก็เลย บ่ได้เงินเดือนสงกรานต์ซ้ำแล้วก็เลย <laughs> แต่ก็เรามีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาเรา
ขับไปเบิ่งอีกเนาะ
พอเรากลับเราเมื่อเลยเดี๋ยว
อืม
ข้อยก็พังเบิ่ง
ฮะ อืม
มื้ออื่น
อืม
ไปมาเบิ่งโดยเข็มทิพย์รถ เลยมา300-400เลย
เฮ้ย
บ่โต
อืมด้วยหลายแท้เนาะ
300-400เลยเมื่อก่อนบ่ได้
เปลี่ยนกันเลยเนาะ
เปลี่ยนก่อนได้น้ำมันเครื่องพี่น้องให้เลย300-400เลย มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถก่อนเพราะว่าเปลี่ยนอยู่พี่นี่บ่ได้ครับบ่เคยเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนอยู่ศูนย์พุ่นแหละ
เออต้อง น้ำมันของดีๆแล้วเนาะจากศูนย์หมดแล้ว
ก็มาเป็นกับจะมี กับเคสทั้งแม่ลูกปุ้งแน่ทั้งสาวเทแน่ หรือทั้ง ผู้ใหญ่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ซื้อโซลาร์เซลล์ไปมอบให้เรา
อ่า
มือทางนั้นนำแน่
อืม จุดใหม่
เดี๋ยวจังขึ้นมาใหม่ ขึ้นมารอบนี้ก็แม่นว่า ผู้ใดบัดนี้บุญใหญ่แล้วบัด
เป็นไงบ้านเฮาบ่ได้เนาะ
บุญใหญ่
กับเก่าเมื่อเลยเนาะ 30วันที่1
เขาเก้า เดินทาง เนื้อก็สิประมาณ2มื้อคือเก่านะหรือว่ามื้อนึงเดี๋ยวเวียก
สามมื้อ
เพราะว่ามัน
สองมื้อบุญเพิ่นว่าเนาะ30กับวันที่1เพิ่นว่า
ว่าอย่างนี้
อยู่บ้านก็จักสิได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ผมมีคลิปลงพี่น้องเนาะคือพี่น้อง
โดย
แม่น
เห็นนั่นแหละ จักสิจั่งใด ทั้งพี่น้องเพิ่นก็บอกแนะนำให้ไปปากเซอยู่นี่ก็ฟังเบิ่งก่อน เบิ่งเวียกทางนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากัน อยากลงอยู่พี่น้องครับบ่ก็ได้
มันเดินทางไกลเลยมันต้องใช้งบหลาย
ประมาณ
การกินกันอยู่ค่าห้องค่าเช่า แต่ก็คือ
หลายกว่าเซโปนอีกเนาะ
คันว่าสิเที่ยวไปเที่ยวมาคืออันเซโปนก็บ่ได้เนาะ
เพราะมันไกลเด้บ่บุญเด้ ไกลแล้วก็การกินการอยู่แล้วก็สถานที่ใหม่เขายังบ่คุ้นเคยการซื้อการใช้จ่ายมันบ่ล่ะ
บ่อนพักบ่อนเช่าอยู่บัดนี้เนาะ
ต้องไป
ห้องพักห้องเช่าอีก
จักสิอยู่แจ้ใด
หมกน้ำมันอีกเนาะ
น้ำมันเราต้อง บ่พร้อมกันระดับหนึ่งแล้วน่ะจังสิเดินทางได้
โดย
อายุหักเบิ่งก่อนคันอยู่ดีมีแฮงว่า
โดย
คันกระเป๋ายังบ่ไหม้
หลังจากสงกรานต์มานี่ก็
มือ
ย่างแฮงก็บ่ได้ อย่าเพิ่นแตกกระเป๋าก็มันกรอบ
เป๋าไหม้บ่เลยสิ
กรอบพี่น้อยเนาะ ย่างแฮงก็บ่ได้แตกปอกโลดแหละ
อืม เอาละข้าวเที่ยงเลยอิ่มแล้วค่อย
อิ่มเลยเนาะมีแต่
อืม
นั่นได้สาขันยันกัน
อ่า
เดี๋ยวก็อิ่มคือกันละ
อืม
มันก็เลยเวลาแน่เลยเนาะ
มันเนาะกับข้าวคันว่าข้าวกินข้าวเลยเวลานี่
มัน
เนาะเนี่ย
หิวอยู่หักกินแล้วจุกเด้
ข่อยห้องท้องขนมกับกาแฟแล้วของเรานี่
โดย
ขนมกล้วยได้มีอยู่ข่อยเอาบ่
ขนมกล้วยเอเชียบ่
ขนมกล้วยก็
ผักได้เนาะ
บ่ขนมกล้วยแห้งนี่ละ
อืมแ
กล้วยฉาบบ่
กล้วยสามแล้ว
กะข้าวเนาะ
เบิ่งสิไปเอามาให้เบิ่งใส่รถบ่
อยู่ในรถนะอยู่ในรถนะมองข้างหน้าฮะเอาเพิ่ง
กิน
อืม
จะเปิดรถมันข่อยแก่แล้ว
อืม
ชิมสองชิ้นนึงละ
อืม เออ สัญญาณเขา
สัญญาณแห้งอยู่ได้อยู่นี่ได้
เหมือ
บ่แห้ง
เอ้า มัม
เอา
อันนั้น
ไปซะเนาะตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่าจังคุยนำกันอีกเนาะว่าสิไปทางใดต่อ เพราะว่ามันอากาศมันร้อนอ้าวแฮง ช่วงบ่าย 2บ่าย 3พอแล้วเดี๋ยวก็จังสิเข้าไปทางห้องน้ำน้องน้อยอีก
โดย
บ่แล้ว
ฮอดใช้ทางนอกเพิ่นน่ะ
ก็ได้นั่นแหละแต่ว่าช่วงบ่าย 2พุ่น
หลังคาน่ะขึ้นมารอบหน้าแล้วเนาะเพิ่น
จะฮ้อนบ่ฮ้อนนะโทรศัพท์จนสากแบตบ่ได้เลย
หลังคานี่รอบหน้าก่อนก็ได้ ก็จะเมื่อ2มื้อก็ขึ้นมาก็พอดี
ประมาณ2-3มื้อ
เพราะว่าเราก็มีเวียกเราอีกอยู่เด้ ดีแล้วให้เพิ่นขึ้นไม้ขึ้นหยังกันนั่น
โดย
ว่าข้อยก็สิวางงานให้เราเบิดได้เลยให้เราเฮ็ดไปเลย
โดย ประมาณนั้นแหละขึ้นมาก่อนจังว่ากันพี่น้องเนาะสำหรับน้องน้อยเพิ่นเนาะ
เนาะ ไปมาไปกลับจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยมันเฮามองสถานที่เฮาคุ้นเคย
โดย
ไปมาก็อยากนั่นแหน่จักหน่อย มองไปมองพุ่นบัดคือเว้าหั่นแหละ
แม่น
ไปเนาะจังว่ากันลาวใต้เฮาก็อยู่ดีมีแฮงจังว่ากัน
โดยโดย
โดย
โดยอยู่ดีมีแฮงจังว่ากันเนาะ
บ่ว่าแต่ลาวใต้แหละพี่น้องคันว่าอยู่ดีมีแฮงก็ ไปเบิดนั่นแหละ
ที่แต่บ่มีทาง
จังว่ากันเนาะมันก็ขึ้นกับบวกกับ
โดย
ปัจจัยเฮาหั่นแหละ ตัวนี้ก็สำคัญที่สุด
แม่น
เนาะ เอาลาพี่ลาน้องก่อนเด้อเนาะเอา
พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคน
คร่าวๆส่ำนี้กันก่อนพี่น้องเอ้ยพูดคุยเรื่องราวนํกัน
เอาไว้ล้างมือเลยเด้อ
โดยเอาเดี๋ยวรบกวนหน่อยเด้อทางบ่เพิ่งเด้อ
โดยเนาะ
โดยเอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเด้
เจ้าขอบมกขอบใจกับข้าวมื้อนี้เนาะเอาทางบ่าวเสียงเพิ่น
อบ๊ายบายเด้อโดย บ่เป็นหยังเอาเนาะ
ใจทางเราเสียงคนได้หลาย
สบายดี
โดยเอาลำๆด้วยๆเนาะอิ่มท้องอิ่มไส้
อึ๊บโอ้ยอึ๊บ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 